สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เราจะเรียนเรื่องหนูปลูกต้นไม้นะคะ อันดับแรกนะคะ หนูปลูกต้นไม้เราควรรู้จักพันธุ์พืชก่อนนะคะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะก็คือผักสวนครัวนะคะนักเรียนก็คือพืชผักที่เราใช้รับประทานเป็นอาหารเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะนักเรียน ประเภทที่สองก็คือไม้ผลนะคะนักเรียนไม้ผลก็คือผลไม้นั่นเองนักเรียนหลายๆคนคงชอบรับประทานนะคะ ซึ่งในฤดูกาลนี้ก็หนีอะไรไปไม่ได้นะคะนักเรียนนอกจากผลไม้ก็คือทุเรียนและมังคุดใช่ไหมคะนักเรียนต่อไปนะคะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักประเภทที่สามก็คือพืชไร่นะคะพืชไร่ต่อไปประเภทที่สี่ก็คือไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะทั้งสี่ประเภทนี้นักเรียนรู้จักกันหมดแล้วหรือยัง ในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะนำนักเรียนไปรู้จักในส่วนของประเภทแรกของพันธุ์พืชที่ควรรู้จักก็คือผักสวนครัวกันนะคะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักประเภทแรกก็คือผักสวนครัวนั่นเอง ทีนี้ผักสวนครัวของเราก็จะแบ่งเป็นส่วนที่ใช้เป็นอาหารหรือส่วนที่นำมาประกอบอาหารนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนที่เอามาเป็นอาหารส่วนที่หนึ่งก็คือดอกค่ะนักเรียน ส่วนที่สองเอามาทำเป็นอาหารก็คือใบและต้นนะคะนักเรียน ส่วนที่สามก็คือผลหรือฝักนะคะนักเรียน ส่วนที่สี่ก็คือหัวและรากค่ะนักเรียน โอเคนะคะ เรามาดูอันดับแรกนะคะก็คือผักสวนครัวที่ใช้ส่วนของดอกนะคะนำมาปรุงเป็นอาหารนะคะ อันแรกนะคะนักเรียนหลายคนคงจะเคยรับประทานแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากะหล่ำดอกนะลูก ต่อไปค่ะ อันที่สองนะคะ อันนี้ก็น่าจะรับประทานแล้วชาวปักใต้ของเรานิยมเอามาทำเป็นแกงส้มนะคะนักเรียนเขามีชื่อว่าดอกแคค่ะนักเรียน ต่อไปส่วนดอกที่สามนะคะนักเรียนอันนี้เป็นดอกของกล้วยนะคะนักเรียนเขาเรียกว่าหัวปลีนักเรียน ต่อไปอันสุดท้ายที่นำส่วนดอกมาประกอบเป็นอาหารนะคะก็คือดอกสโหน่นั่นเอง ต่อไปนะคะก็เป็นส่วนของใบและต้นนะคะที่นำมาใช้เป็นอาหารนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือนี่นะคะนักเรียนผักบุ้งค่ะนักเรียนผักบุ้งกินแล้วตาสวยตาใสสายตาดีนะคะ หลายคนคงชอบรับประทาน ต่อไปอันที่สองนะคะนักเรียนอันที่สองก็คือกวางตุ้งนั่นเองนักเรียน อันที่สามค่ะนักเรียน อันที่สามอันนี้เป็นผักชีค่ะผักชี ต่อไปอันที่สี่ค่ะนักเรียน อ่าเป็นอะไรคะ เป็นเถาใช่ไหมเลื้อยอยู่ตามริมรั้วของเรานะคะเขาเรียกว่าตำลึงค่ะนักเรียน อ่าต่อไปนะคะ รับประทานส่วนไหนเอ่ย รับประทานส่วนผลหรือฝักนะคะ อันดับแรกเลยก็คือแตงกวาค่ะนักเรียน แตงกวา ต่อไปอันที่สองคือถั่วฝักยาว อันที่สามคือ ถั่วพู อันที่สี่คือมะเขือเทศนั่นเองนะคะนักเรียน อ่าต่อไปนะคะเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะคะเป็นส่วนที่ นำมารับประทานเป็นอาหารก็คือส่วนของหัวหรือรากนะคะนักเรียน อันแรกเลยตอนนี้ยอดฮิตเลยนักเรียนค่ะก็คือกระชายนักเรียน อันนี้กินส่วนหัวนะคะอยู่ใต้ดินนะคะเอามาต้ม แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าช่วยรักษาโรคโควิดได้นะคะนักเรียนบ้านใครมีก็ลองเอามาต้มน้ำดื่มดูนะคะนักเรียน ต่อไปอันที่สองค่ะ อันที่สองอันนี้หัวหรือรากเหมือนกันนะคะ ก็คือแครอทใครอยากแก้มแดงๆก็รับประทานแครอทกันเยอะๆนะคะนักเรียน ต่อไป อันที่สามนะคะ อันที่สามก็เป็นขิงค่ะนักเรียน อันนี้ก็ช่วยต้านโควิดได้เหมือนกันนะคะ ลองเอามาต้มน้ำนะคะ แล้ว ทำเป็นน้ำชาขิงดื่มได้นะคะนักเรียน เด็กดื่มได้ ผู้ใหญ่ดื่มดีค่ะนักเรียน ต่อไปอันที่สี่ค่ะ อันที่สี่อันนี้เขาเรียกว่าหัวไชเท้าหรือหัวผักกาดนั่นเอง และเรียนหน้าตาจะคล้ายๆกับแครอทใช่ไหมคะ แตกต่างกันแค่สีแค่นั้นใช่ไหมคะ ความอร่อยเหมือนกันเลยนักเรียน เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ พันธุ์พืช ที่เราควรรู้จักในหมวดของผักสวนครัว คุณครูหวังว่านักเรียนหลายๆคนคงจะรับประทานผักที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างของผัก กันบ้างแล้วนะคะนักเรียนผักดีมีประโยชน์นะคะ จะช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารและทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะเรียนครูแนะนำให้นักเรียนรับประทานผักเยอะๆนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะสัปดาห์สุด ไม่ใช่สัปดาห์สุดท้ายสินะคะ เป็นเฟรมสุดท้ายนะคะของการเรียนรู้เรื่องของผักสวนครัวนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับผักสวนครัวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภาระงานนะคะในสัปดาห์นี้ คุณครูให้นักเรียนนะคะบันทึกสรุป ประเภทของผักสวนครัวที่นำ ส่วนต่างๆมาใช้เป็นอาหารนะคะ บันทึกลงในไหนลูก บันทึกลงไปในสมุดวิชาการงานอาชีพนะคะ นักเรียนอาจจะวาดรูปเป็นส่วนประกอบมาก็ได้นะคะ ให้ครบเลย มีอะไรบ้าง มีผักสวนครัวที่รับประทานส่วนดอกเป็นอาหาร ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง รับประทานส่วนใบและลำต้นเป็นอาหาร ยกตัวอย่างมาด้วยนะคะ รับประทานส่วนของหัวและราก แล้วก็รับประทานส่วนของผลและฝักนะคะ นักเรียนสรุปมานะคะ อย่าสรุปมาเยอะ นักเรียนสรุปตามความเข้าใจของนักเรียนเอง แล้วส่งมาในโน้ตนะคะ คุณครูจะตรวจรอตรวจอยู่นะคะ รอชื่นชมนะคะ การทำงานของนักเรียน ตั้งใจด้วยนะคะ นักเรียนในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาพบ เกี่ยวกับ การปลูกต้นไม้เหมือนเดิม แต่เราจะไปรู้จักกับพันธุ์พืชชนิดใด โปรดติดตามในสัปดาห์ต่อไปได้เลยนักเรียน บ๊ายบาย